ครับครับตรงนั้นที่บอกว่ามันได้ของใหม่ บอกว่านอกนอกกรอบก็ได้นอกรีดก็ไม่มีปัญหา อ่าเห็นไหม นะไอน์สไตน์ก็ เดิมๆก็บอกว่าเป็นมนุษย์นอกรีดเหมือนกันเห็นไหมครับ <laughs> นิวตันก็ถูกนอกรีดเหมือนกันแหละ เออ กาลิเลโอก็นอกรีดเหมือนกันเนี่ยมา อ่าถ้าจะถอยหลังไปคำว่านอกรีดคือคนที่เขาคิดต่างไง อ่าใช้เวลายาวนานก็สิ่งที่เขาทำมาเรื่อยๆสุดท้ายก็เกิดการยอมรับ การยอมรับนอกรีดที่เขานั้นคือคิดนอกกรอบ การคิดนอกกรอบไม่ได้นั้นมันมันพัฒนาการในสิ่งต่างที่มันดีขึ้นคืออัปเกรดไม่ได้นั่นเองครับท่าน คนบ้านเมืองเราเนี่ยมักจะเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นความเจริญถึงสู้เขาไม่ได้ นะเขาคิดนอกกรอบเขายอมรับการนอกกรอบ เพราะในกรอบมันมีอยู่แล้วศึกษาเมื่อไหร่ก็ได้มันเป็นของตายเข้าใจไหมของในกรอบนะนะ อ้างถึงอ้างอิงวิชาการที่รับนั้นคือของตายนั่นคือในกรอบ เห็นไหมฮะ ใครก็ตามค้นคว้ามากมายก่ายกองได้อ้างถึงอ้างอิงได้มากเท่าไหร่จบ โอ้โหอย่างนี้ไม่ใช่ลุง อ่าต้องนอกกรอบ เอาตัวนอกกรอบอธิบายความต่าง จากของเดิมนั่นนะครับคือสิ่งที่มันจะ พัฒนาการ การกระทำเช่นเดียวกันก็เนี่ยมาที่บอกว่าเขาอัปเกรดมันต้องอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดก็แปลว่าเขาได้ความต่างความต่างมาในการเปรียบเทียบนั่นเขาคือเจริญงอกงามในสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็ตามทีโอเคไหมครับเนี่ยหลักคิดอย่างนี้ ลุงเองนะถ้าหากว่าลุงสอนหนังสือลุงจะแนว โน้มลูกศิษย์ลูกหาไปเป็นเช่นที่ว่านั้น ส่วนตัวนะครับ โจถึงผมบอกว่า โจเธอจงอธิบายสิ่งที่มันผิด ถูกไม่เอา เห็นไหม ที่ข้อสอบ ปรนัยใช่ไหมครับคำถามคำเดียว คำตอบมาตั้งสามสี่ข้อ มันมีถูกอยู่ หนึ่งข้อ ถ้าเป็นครูถ้าเป็นลุงสอนนะจงอธิบายสิ่งที่มันผิด มันผิดยังไงไหมครับอ่า พอรู้ข้อผิดปุ๊บมันรู้ข้อถูกเลยครับผมเพราะถูกมัน มันจำมาไง อธิบายสิ่งผิดนั่นคือได้ของใหม่ครับท่าน ต้องมีแนวคิดอย่างนี้แล้วในการการสอนนั้นขอฝากไว้ด้วยความเคารพนะครับเอาละกลับมา ที่บอกว่าเป็นโอเคก็ก็เข้าใจแหละนะไม่งั้นมันไม่จบอ่ะ <laughs> ใช่เปล่าเรียนรู้ไม่ไม่ได้ certificate มาโอเคนะ แต่ผมไม่อยากให้บอกว่า ทำ research ไม่สำคัญครับเช่น โปรแกรมแอปพลิเคชัน กึกกักเนี่ย หรือก็เฟซเนี่ย ก็จะต้องไม่ได้นะครับ มันมีหลายอย่างที่จับต้องได้ มีหลายอย่างที่จับต้องไม่ได้เหมือนเลขครับใช่ ไอตัวจับต้องไม่ได้น่ะคือ thinking thinking คือ imagination เห็นไหม เห็นไหม ใช่นะ นั้น มิน่าไอน์สไตน์ที่บอกว่า ความรู้ที่จดจำกันมาเนี่ย มันสู้ imagination ไม่ได้ ชัดเจนครับท่าน งั้น ต้องต้องต้องมีคำว่าคิดต่าง อธิบายสิ่งที่มันต่างนั่นคือยอดเยี่ยมครับท่านนะไม่รู้ถ้าเป็นลุงให้คะแนนลูกศิษย์ลูกหาในการสอนหนังสือนะลุงจะให้คะแนนรูปแบบนั้นมากกว่าในการที่โอ้ยอ้างถึงสารพัดไปค้นคว้าอะไรต่างๆหน้าไหนป่ะโอ้ยตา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 ยอันนั้นมันเชิงปริมาณ โอเคนะเอาละ กลับมาอีกทีหนึ่งครับ แต่ถ้า แต่ในความเป็นจริงผลไม้สองลูก มันก็ไม่เหมือนกัน เนื้อหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองได้ยังไงครับถูกต้องครับ จำไว้เลยไม่มีอะไรเหมือนกันได้เลย ในโลกนี้ไม่มีทางเหมือนกันได้ทุกอย่างครับ มีแต่ตัวเลขเนี่ยเขา set up เอาไว้พออธิบายปุ๊บมันเหมือนกัน ผมต้องบอกว่า ถ้าบอกว่าเป็นศาสตร์นะฮะ ลุงจะแยกศาสตร์นี่คือตัวตัว top ของศาสตร์นะคือจิตศาสตร์ครับท่าน ต่อมาคือธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ไม่ใช่ศาสตร์ ไม่ใช่ท่าพระจันทร์กับรังสิตนะครับ หากแต่เป็นศาสตร์ของธรรมชาติ นะ ตัวที่สามก็คือไสยศาสตร์ครับท่าน ตัวที่สี่คือคณิตศาสตร์ ตัวที่ห้าดาวนี้คือวิทยาศาสตร์ในส่วนตัวลุงนะฮะวิทยาศาสตร์คือเป็นศาสตร์ที่ต่ำนะครับให้ดูไว้ซึ่งเป็นศาสตร์ที่สร้างความเจริญงอกงามมหาศาลทำไมบอกเป็นศาสตร์ที่ต่ำลุงงอ วิทยาศาสตร์มันให้แค่ความสะดวกสบาย ผ่อนแรง โอเคไหม ผ่อนแรงเพื่อให้ได้มาซึ่งความสะดวกสบาย แต่ไม่ปลอดภัยแน่นอนครับท่าน เห็นไหม เห็นไหมครับ